วันนี้เฮาก็สิพาไปเบิ่งไฮ่มันเสี่ยเอ็มนะครับ ได้ยินว่าเพิ่นตัดลำแล้วพี่น้อง ว่าหัวมันเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดนะครับ มันจักเดือนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เดินทางอยู่เนาะ อยู่บ้านละฝ้ายครับ โอ้ย หนทางก็มีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ย ทางไปไฮ่ไปนาเนาะ ตายตาย นะครับ ระยะทางมันก็บ่ไกลดอกครับ แต่ว่ามันหันเละครับ เบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ข้างทาง ปาด ป่าอ้อยแหม งามคัก เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ไฮ่เสี่ยเอ็มเลยครับพี่น้อง โอ้ย หลุมหลาย ขออนุญาตขับรถแป๊บหนึ่งครับ ปาด เบิ่งมันเสี่ยเอ็มพี่น้อง งามของเพิ่นอยู่เด้ล่ะเนาะ อยู่ทางไหนล่ะ มันคืองามคักแท้ เบือนบกเบือนบากไปพี่น้อง ไสล่ะ นำเสี่ยเอ็มไปพี่น้อง มันจักเดือนแล้วนี่ 5 เดือน ไปเบิ่งหัวมันพี่น้อง ใหญ่ส่ำใด เออ มันงามคักแม่ เนี่ย ตาย สีดขี้หมูพร้อมบ่นี่ โอ้ เออ ใส่ระเบิดหัวเท่าใดเกาะ แต่ว่าดินใหม่เด้พี่น้องมื้อนี้ เอ้ย ไปเบิ่งหัวมันกันนะ กับหม่องเฮามื้อเช้านี่ไปกลนเบิ่งมันเป็นจั่งใด คือกันบ่ ฝนก็สิตก ฟ้ามืดครึ้มอยู่พุ้นพี่น้อง เออ เบิ่งน้ำหง หึมคักแท้ คือหึมคักแท้ เอ้า ก้นอยู่ไสล่ะเย็น คืองามแต่ว่ามันไหม หญ้าก็บ่มี เออ 6 ไร่เอาจักตันก่อนนี่
มาบ่ได้หรอกครับ เดี๋ยวนี้มันขุดก่อนกำหนดแล้ว มาบ่ได้
ขุดก่อน มันหึมพี่น้อง
ผลดีปีนี้
เมือนเมือน
ลำมันว่ามันเหลืองหน่อยเด้อ นึกว่ามันเหลืองไงอะโลด
มันขึ้นลำมันแล้วบ่ ฮะ บ่ขึ้นดอกซ้ำ หัวซ้ำใดล่ะ ไปหันไปก้นให้เบิ่งแหน่ ยางดูดมันต้นแถวคลอง อยู่ใกล้ป่ายาง ฝนก็สิตกละ
ดีเนาะปีนี้เนาะ บ่เหลือหยังทั้งนี้ แต่ว่าหั่น ถ้ามันปวดปีนี่ ถ้ามันฝนบ่ดีเนี่ย ได้การนี่ ดินงามครับ
นี่ผมมาเครื่องมือตัดได้ซ้ำนี่บ่
บ่ บ่ หมอก็มาเอาหั่น
บ่ เอาก้นให้เบิ่งนี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ให้เบิ่งยาบาดแหน่ คือหึมมือเถอะวะ
ได้ครับ คำว่าหึมนี่
โอ้ย ต้นมันท่วมหัวเลยวะ
แต่ว่ามันขึ้นต้นบ่
โชว์กันนะเสี่ยเอ็ม โชว์ให้เสี่ยเกมมึงกันนะ
บ่ดึงขึ้นโลด
ดึงขึ้นโชว์เลย ขวดนิดเดียว
มันดึงบ่ได้ครับ
ดินมันดูดต้น น้ำดูด
ครับ ต้องสิเน่าแล้วถือกินแล้วครับ
ได้กินแล้วบ่
เอ้ย ยัง ยัง
บ่
ยังอยู่
ว่าเน่าแล้ว
5 เดือนนี่เป็นจังได
ฝนเฮาก็มาเร่งว่างี้ล่ะ ป๊าด หัวดกแท้วะ
ดึงบ่ขึ้นครับพี่น้อง
ขนาดมัน 5 เดือนนี่นี่ อื้อ อื้อ หัวดกครับ
เริ่มเน่าละ ถือกินแล้วเน่าละ
หัวดก หัวดก โอ้ ก็แม่นได้เต็มปีเด้เนาะ เฮาก็ 5 เดือนหนึ่งเว้ยมัน เฮาก็ได้เครื่องเดียว ยังบ่ได้ครบขวบอยู่
คือบ่ขุดเบิดโลด
ขุดเบิดนี่แหละ
มันหึมไหม สิว่า
ขุดเบิดโลด
แล้วผู้ใดล่ะสิมาไถให้เฮาเอา
ก้นเอา
โอ้
เอาก้นมื้อละรถสองรถเป็นดิ
มันไถบ่ได้ดอก รถเข้าบ่ได้
คนตั้งหน้าทางมึงก็มา เอามึงก็เสียเปรียบเขาเจ้าแล้ว
เสียเปรียบเฮ็ดจั่งใดสิปล่อยไว้มันเน่า ผู้เหยียบยังลง
เอาเงานี่เบิ่งกันนะ
มันควร
โอ้
แนวโยบ่แล้วแนว
ฝนตก
เสียดายครับโอ้
เนาะ พื้นที่มันบ่ได้ ดีมันมาดีห้อมมันห้อมเป็นหัวบัดฝนก็ได้
มันดี เดือนสองเดือน
ไป
โอ้ถ้ามันได้ขวบมันนี่บ่เว้าอีหลีเด้อนี่
มาดกคัก
ไร่ละ10 ตันได้เด้อนี่เด้อหัวดกปานนี้ มัน5 เดือน พันธุ์อีเหลืองหน่อยนี่พี่น้องนี่ สีดขี้หมูจักรอบ
สี่
โอ้พอสีดอยู่ต้นขี้หมู
ใส่ปุ๋ยเที่ยเดียว ใส่ระเบิด
ปุ๋ยระเบิดหัวซี่สอบ
เอาไหม พ่อบ่
เหนื่อย
ไปฝนสิตกแล้วฝน เหมือนมาแล้ว
ไม่นี่ล่ะจังมาเฮ็ดพร้อมกันอ้วน คันว่าสิพูดแล้วก็พูด หมดโลด
พูดเบิดแล้วเนาะ